สวัสดีนะคะ เพื่อนๆมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ มารับประทานข้าวด้วยกันค่ะมื้อนี้มาทานข้าวบ้านพี่สาวนะคะ มามาหนูมามาโอ้ยเหลนกับจะแมนวุ่นวายอยากออกกล้องน้ำพี่น้องเอ้ยพาเต้นนั่นติ๊กต็อก มา เพิ่นอยากออกกล้องนั่ง
สวัสดีค่ะข้าวมากินข้าวด้วยกันมีข้าวอร่อยอยู่ค่ะ
เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยด้วยกันนะคะ บอก
อร่อยด้วยกัน
คุณป้าคุณตาคุณยายลูก
คุณพ่อคุณยายค่ะ
มองก่อน มาทานกับหนูนะคะ
ต่อไปหนูนะคะ
ทานให้มันหมดนะไม่พูดก็พูดดูข้าวติดปาก <laughs> มาแซ่บๆด้วยกันนะคะ
ไปกันด้วยกันนะ
ทานเป็นไหมคะ อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
พูดแรงๆพูด
หืม
ปลารส
ปลารสเด้อค่ะเด้อ
ปลารสปลาแหลว
ปลารสปลาแหลวนะเพื่อนภาษาอีสานบอกว่าปลาโรด มานะคะ เอาเหรียญก็อยากโซ่ใครเอาโซ่ <laughs> มากกระแท้และออกกล้องนะพี่น้องเลย อยากอันเป็นเน็ตไอดอลคืออันคุณย่า
อันนี้ล้น
บุงดูน่ะ ป่นปลา คือเอาละค่ะพี่น้องกินแบบวิถีชีวิต คนอีสานบ้านเฮาค่ะ มันต้องแบบนี้แหละค่ะ
ไข่อ่ะ
หืม
ไม่อยากกินไข่
หนูไม่อยากทานไข่หนูก็วางไว้ลูก
อยากกินไข่
จ้าคือเก่า
อยากกินเปลือก
พูดนะแม่อร่อยมากเลย
กินตำนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเลย อาหารน่ะบ่แม่นหยังดอกค่ะ ให้นัวไว้นัวปลาร้าไว้ค่ะแล้วแม่นโลดค่ะ <laughs> คนอีสานเนาะค่ะเนาะ อย่างเขาบ่ฮู้เด่นๆแท้ๆได้ว่าคนอีสานนี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยอย่าให้เสียงดังสิลูก เดี๋ยวพี่ AI จะว่าให้เราว่าเราเป็นคนไม่เรียบร้อย <laughs> เขายิ่งมองเราอยู่นะ จับจ้องมองเราอยู่นะลูก แซ่บ มาบ้านพี่สาว บ้านพี่สาวคนโต กินบักแตงซื่อๆกับแซ่บเลยพี่น้อง <laughs> อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนๆ แซ่บเด้อ แซ่บแท้เพื่อนเลย กินข้าวไปหรอ แซ่บนะข้าวเหนียวอีกจักปั้นดู <laughs> ฮู้บ่คะ เอาอีหยังเป็นขาตั้งกล้องคะเพื่อนๆค่ะ กล้องข้าวเหนียวค่ะ <laughs> โอ้ยอย่าถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเด้ ไป โอเคนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเธอ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ จากตุ๊กติ๊กแฟนเพจ สบายๆ แบบสไตล์ตุ๊กติ๊กนะคะ เลิฟๆ เช่นเคยค่ะ